สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในช่องเมียช่างพาทำ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาดูการซ่อมไดรถแม็คโครเล็กกันค่ะ เรามาดูกันเนาะสาเหตุเกิดจากอะไรวิธีรื้อรื้อแบบไหน ถอดตัวไหนก่อน นี่จ้ะ ดูกันแบบยาวๆเลยนะคะ คลิปนี้ อันนี้คือไดสตาร์ทใช่ไหมคะ
สตาร์ทครับสิบสองโวลต์
ไดสตาร์ทสิบสองโวลต์รถแม็คโครเล็กค่ะ
นะครับก็มาแล้ว ตัวนี้ก็ปกติดี
นี่ค่ะ ใช้ตัวที ตัวทีเบอร์อะไรคะช่าง
สิบ
ตัวทีเบอร์สิบนะคะ
โอ้ไดน่าจะพัง โอ้ไดพังครับ ไดค้าง
อ๋อ ไดพังเลยค่ะ ไดค้างเลย เห็นไหมคะ พังแล้วใช่ไหมคะช่าง
พังแล้วครับ
ตัวไหนคะที่พัง ตัวนี้เลยใช่ไหมัที่ช่างถือ
ต วนี้ไดไดมันค้าง เวลาเราติดเครื่องแล้วไดตัวเนี้ยมันยังค้างอยู่กับเครื่องยนต์ พอค้างแล้วรอบเครื่องยนต์มันสูง พอเร่งทีหนึ่งตัวเนี้ยก็จะพัง
อ๋อค่ะ ตอนเราติดเครื่องยนต์นะคะ ไดมันค้าง
คือตัวนี้มันยิงเข้าไปแล้วมันอาจจะติด มันอาจจะมันมันจะไม่ยอมกลับ แล้วมันติดกับไปกับเครื่องยนต์เลย
อืม
แล้วรอบเครื่องยนต์มันสูงครับ
อืม ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ทุกคนได้ยินที่ช่างทองพูดนะคะ
ต้อง
คลิปนี้สำหรับคนที่สนใจอยากจะซ่อม
ต้องไปหาสาเหตุว่ามันเป็นอะไรถึงค้าง
หรืออยากจะศึกษา เดี๋ยวเราไปหาสาเหตุกันว่าทำไมมันถึงค้างนะคะ
คืออาจจะเป็นที่ตัวรถที่เป็นที่สายไฟที่สวิตช์แก
อ๋อค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นคือเราต้องไปที่ตัวรถอะค่ะ ตอนนี้คือ เราถอดมาซ่อมแต่ไดนะคะ
ก็ เดี๋ยวเราจะขั้นตอนซ่อม ออก ออกพังไปแล้ว ออก ว่ามันพัง
เห็นไหมคะ พังเลยค่ะ พังเยอะเลยด้วย
ลูกปืน
อ่า เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาทุ่นใหม่ใส่ค่ะ แต่เดี๋ยวตอนนี้เราจะใช้ลูกมือลูกปืนตัวเก่าเนาะ
เป็นทุ่นตัวใหม่ทุ่นถอด
เป็นทุ่นถอดนะคะ ถ้าภาษาช่างจะเรียกว่าทุ่นถอดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเอาลูกปืนออกจากทุ่นของไดสตาร์ทรถแม็คโครเล็กกันเลยค่ะ ออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่คือทุ่นตัวเก่า ที่เราเห็นกันเมื่อกี้ค่ะ เอาลูกปืนอีกด้านหนึ่งออก คือลูกปืนใช้ได้อยู่เราก็ใช้ลูกปืนตัวเก่าค่ะ เราก็เปลี่ยนแต่ทุ่น
ไดสตาร์ทมันเป็นไดรอบต่ำ
ไดสตาร์ทมันเป็นไดรอบต่ำนะคะ ช่างบอกมา
ลูกปืนจะไม่ค่อยแตก
อ๋อ ถ้าไดสตาร์ทเป็นไดรอบต่ำอะค่ะ ลูกปืนก็จะไม่ค่อยแตกหรอกค่ะ ลูกปืนเก่าก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าถ้าอันไหนที่ยังใช้ได้เราก็ ใช้ของเก่าค่ะ ของเดิมๆของมากับรถดีที่สุดนะคะ ช่างจะพูดประจำพูดเสมอ แต่ถ้าต้องเปลี่ยนต้องซ่อมก็ต้องเปลี่ยนต้องซ่อมค่ะ แต่อันไหนใช้ได้เราก็ยังเอามาใช้อยู่ ไหน มีทั้งวิธีถอดลูกปืนแล้วก็ใส่ลูกปืนเลยนะ
จระบี
แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัดจระบีค่ะ ช่างบอก นี่ค่ะ เราใส่ลูกปืนเข้าไปแล้วของทุ่นตัวใหม่ที่จะใส่เข้าไปในไดสตาร์ทนะคะ แต่ว่าเป็นทุ่นถอด เป็นทุ่น ถอดค่ะ เรามาดูวิธีการอัดจระบีลูกปืนกันเลย นี่คือการอัดจระบี ลูกปืนนะคะ นะ
เป็นฝั่งหัวคอมก็อย่าให้เละ
อ๋อ นี่เป็นฝั่งหัวคอมก็อย่าให้เลอะนะคะ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็เอากระดาษทรายมาขัดหัวคอมค่ะ
โอเค สปริงก็เสียอันนี้ก็ต้องเปลี่ยน สปริง
นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทำการซ่อมซองถ่านนะคะ อันนี้คือซองถ่านนะคะ นี่ค่ะนะ ส่วนทุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะเหลือซองถ่านนะคะ เราจะมาดูวิธีการซ่อมซองถ่านกันค่ะ
อันนี้ค้าง
นี่นะคะ นี่คือซองถ่านนะ ค่ะ มาดูกันต่อเลยค่ะ นี่คือซองถ่านที่เรากำลังจะซ่อมเนาะ แล้วนี่คือถ่านใหม่ค่ะ ที่เรากำลังจะเปลี่ยนใส่เข้าไปเนี่ยขอดูชัดๆหน่อยค่ะถ่านใหม่ อ๋อ นี่ค่ะ เนาะ ถ่านนะคะ ถ่านเราใส่ซองถ่าน แต่เราจะไปซ่อมซองถ่านกันก่อนค่ะ เดี๋ยวไปดู ค่ะเพื่อนๆเรามาทำการซ่อมซองถ่านกันต่อเลยนะคะ มาดูเลยค่ะ
แล้วก็ซ่อมเสร็จแล้ว
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาถ่านใส่ถ่านชุดใหม่นะคะ ใส่เข้าไป นี่คือหัวแรงนะคะ นี่ค่ะ บัดกีค่ะ บัดกีหัวแรง แล้วก็บัดกีซองถ่าน บัดกี เข้าไป บัดกีถ่าน เข้าไปให้ติดกับซองถ่านค่ะ นี่คือวิธีบัดกีซองถ่าน เอ้ย บัดกีถ่าน เข้ากับซองถ่านนะคะ
โดนมา แล้วก็ตัดตรงนี้ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดออก
ช่างบอกว่าเดี๋ยวใช้คัตเตอร์ตัดออกค่ะ
ไม้ตะกั่วที่เนื้องานก่อน
อ๋อ ใช้ตะกั่วบัดกรีเข้าไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะติดเข้าไปในตัวนี้เขาเรียกอะไรคะช่าง
ฟินคอยครับ
ฟินคอยไดสตาร์ทค่ะ
จะทำให้มันติดง่ายและติดเร็วขึ้น
อ๋อ เทคนิคค่ะ จะทำให้ติดง่ายแล้วก็ติดเร็วให้เราบัดกรีตะกั่วลงไปในงานก่อนค่ะ ในตัวฐานยังไม่ได้ติด ในส่วนที่ยังไม่ได้ติดในฟินคอยเนาะฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่ค่ะก็บัดกรีก่อน บัดกรีตะกั่วเข้าไปก่อนเนาะ เห็นไหมคะ ติดแล้วค่ะ
เรียบร้อย ก็ติดตั้งเรียบร้อย
ตะกั่วเสร็จเรียบร้อยนะ เห็นไหมคะ โอเค อันนี้คือซองถ่าน นี่คือฟีนคอยค่ะ ของไดสตาร์ทรถแม็คโครเล็กค่ะ นี่ค่ะ ตอนประกอบก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนประกอบอีกทีเนาะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยค่ะ วิธีประกอบถ่านเข้ากับ ตัวไดเนาะ ค่ะ ช่างประกอบไปแล้วสามตัวเนี้ยค่ะ ประมาณนี้นะ นี่ค่ะ มาถึงนี้เนาะ เห็นไหมคะ เข้าแล้ว แล้วตัวทุ่นก็ใส่เข้าไปแล้วนะคะ
จะมาประกอบ กรอบชุดนี้กัน
อ่าเรามาดูกันตอนประกอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ถ่านใส่ทุ่นเข้าไปแล้วนะคะ เข้าไปที่ฟีนไดสตาร์ทเนาะ นี่จ้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีประกอบกันเลยค่ะ ประกอบแล้วก็ไปลองไดกันค่ะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ช่างมาตอบให้ค่ะ เราจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับซ่อมไดรุ่นไหนแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะหามาทำให้ค่ะ นะคะ
ถ้าเกิดเราประกอบแล้วก็
นี่ค่ะนี่ตัวที่เราซ่อมเนาะ
ดูตรงง่องนี้นะครับ ตรงง่องเนี้ย จะลงตรงข้างรูน็อตนะครับ
ตรงแง่งที่ช่างชี้อะค่ะ จะลงตรงข้างรูน็อต ตรงไหนคะรูน็อต
นะครับ
อ๋อ นี่ค่ะ ชี้อีกทีได้ไหมคะ
นะครับ
อ๋อ โอเค เห็นรูน็อตไหมคะ รูน็อตอยู่ข้างล่างเนาะ นี่ค่ะ ที่ช่างบอกเมื่อกี้ค่ะ เวลาประกอบนะ นี่ค่ะ เห็นไหม รูน็อตข้างบนนี้ที่ช่างชี้เมื่อกี้
ถ้าเราจะตีถ้าจะตีให้ตีฝั่งนี้นะครับ
ถ้าเราจะตีเพื่อตอนประกอบไดให้เรากลับหัวมันแล้วตีฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่กำลังถ่ายนะ ไปตีฝั่งตูดไม่ได้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ร้อยน็อตเข้าไปเลย
เข้าไปเข้าไป
หมุนให้แน่นเลยนะคะ
ครับ
คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ แต่อยากให้ทุกคนเห็น แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจค่ะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้
อันนี้ถ้าไม่เปลี่ยนก็ทำความสะอาด
ค่ะ นี่คือหน้าแปลนนะคะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็ทำความสะอาดค่ะ เพราะว่ายังใช้ได้อยู่ใช่ไหมคะช่าง
ใช้ได้
ค่ะ ถ้ายังใช้ได้อยู่เราก็ใช้ของเดิมไปก่อนค่ะ อันไหนที่สมควรเปลี่ยนช่างเขาก็จะรู้อะค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนให้เราเองเลย
เปลี่ยนสปริง
ค่ะ เดี๋ยวเรามา ตัวนี้เขาเรียกตัวอะไรคะช่าง
เป็นสปริง
ตัวนี้ค่ะ
เอาลูกโดด
ลูกดูด อ่า เราจะมาเปลี่ยนสปริงลูกดูดกันนะคะ
ก็จะเปลี่ยน เดิมมันจะ
ไหนตัวเก่าคะ
เดิมมันจะสั้นไง
อ๋อ ของเดิมจะสั้น เราก็เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปเหมือนแบบว่ามันใช้งานมานานแล้วอะค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นะ เปลี่ยนของเดิม เราจะเปลี่ยนของใหม่เข้าไปก็ใช้งานได้ดีกว่าเดิมเนาะ อันไหนที่สมควรเปลี่ยนช่างก็จะเปลี่ยนให้ค่ะ ขออภัยเสียงรถเสียงรบกวนด้วยนะคะ เราซ่อมกันอยู่หน้าริมถนนนะคะ ร้านเราอยู่ริมถนนก็จะมีเสียงรถหน่อยนะคะ ขออภัยเสียงรบกวนจริงๆค่ะ แล้วก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปลองกันเลย เดี๋ยวจะบอกวิธีลองด้วยค่ะ
เสร็จแล้วจ้า ปีกเสร็จจะไม่เสร็จค่ะ
ค่ะ เราซ่อมเสร็จแล้ว ประกอบเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาลองไดกันค่ะ มาดูวิธีด้วยว่าคีบยังไงอะไรยังไงเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนาะ อีกทีได้ไหมคะ อืม
เราก็จะมาเข้าระบบ รถยนต์
อืม เราก็จะมาเข้าระบบรถยนต์เหรอคะ แล้วเมื่อกี้ระบบอะไรคะ
ที่ลองเทสตรงดูครับ
อ๋อ เมื่อกี้เทตรง อันนี้คือระบบรถยนต์
จะเป็นกุญแจกุญแจสตาร์ท
นี่ค่ะ เห็นไหม ช่างบอกจะเป็นกุญแจสตาร์ทนะคะภาษาช่างนะ
เราต้องลองลองลองเฟืองด้วยนะครับว่ามันรูดหรือเปล่า
อ๋อ เดี๋ยวเรามาลองเฟืองกันด้วยค่ะว่ามันรูดไหมเนาะ
ใช้ได้นะครับ โอเคครับ
โอเคอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ นี่สำเร็จแล้วค่ะ ซ่อมเสร็จแล้ว ก็ส่งมอบให้ลูกค้าได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ดูมาจนจบคลิปค่ะ ฝากช่องเมียช่างพาทำ Channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราค่ะ เรามีคลิปลงทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ